สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนลิซ่า BLACKPINK ทำรายได้สุดปัง เรียกได้ว่าเป็นปีทองของเธอเลยจริงๆครับสำหรับไอดอลสาวชื่อดังอย่างลิซ่าลลิษามโนบาลหรือลิซ่า BLACKPINK เพราะในปีนี้ก็มีการปล่อยผลงานโซโล่เดี่ยวครั้งแรกออกมาให้ได้ติดตามกันแล้ว แถมยังปังมากเรียกได้ว่าแฟนๆชาวไทยภาคภูมิใจสุดๆ ซึ่งความปังก็ยังไม่หมดแค่นั้นครับ เพราะปีนี้ก็ได้ร่วมโปรเจกต์ทำเพลงกับนักร้องดังระดับโลกอย่างดีเจ Snake ด้วย นั่นก็คือเพลง SG ที่มีนักร้องชื่อดังรวมอยู่ด้วย ไม่ว่าจะเป็นดีเจ Snake Megan Thee Stallion และโอซุโนะแถมยังกวาดงาน brand ambassador อีกนับ 10 ตัวล่าสุดก็ได้มีการเปิดเผยรายรับของลิซ่าในปี 2564 นี้ออกมาแล้ว ซึ่งต้องบอกเลยว่าแค่ปีนี้ปีเดียวก็ทำเงินได้มากกว่า100 ล้านไปแล้ว โดยแยกค่าตัวเป็นค่า brand ambassador จากสินค้าแบรนด์หรูถึง 15 แบรนด์จาก 10 ประเทศทั่วโลกด้วยกัน ซึ่งรวมกันแล้วก็หลายร้อยล้านบาท และยังมีรายได้จากช่อง YouTube Blackpink ที่ไม่เกี่ยวกับทางค่ายอีกประมาณ 378 ล้านบาทต่อปี ซึ่งก็เป็นช่องที่รายได้สูงเป็นอันดับ 2 ในบรรดาช่อง K-POP ทั้งหมด รองจากช่องของวง BTS ทั้งนี้ก็ไม่นับรวมยอดขายอัลบั้มทั้งงานเดี่ยวงานวง รวมค่ารีวิวสินค้าในโซเชียลมีเดียส่วนตัวอย่าง Instagram ที่มีผู้ติดตามสูงถึง 66 ล้านอีกด้วย ซึ่งรวมๆแล้วในปีนี้ลิซ่าก็น่าจะทำรายได้สูงลิบลิ่วจนถึงหลักร้อยล้านเกือบพันล้านเลยทีเดียว ซึ่งต้องบอกเลยว่าตอนนี้ลิซ่านั้นมีมูลค่าที่สูงมาก เพราะแค่ออกงานอีเวนต์ไม่กี่ชั่วโมงก็ได้เงินหลักล้านแล้ว เพราะก่อนหน้านี้ก็มีการเปิดเผยออกมาว่า ค่าตัวออกอีเวนต์ 2 ชั่วโมงของลิซ่าอยู่ที่ 5 ล้านบาทหรือมากกว่านั้น ในขณะที่ค่าตัวเล่นซีรีส์จะอยู่ที่ 10 ล้านบาท ถ้าเล่นภาพยนตร์ก็จะอยู่ที่ 15 ล้านบาทหรือมากกว่านั้น ส่วนค่าพรีเซนเตอร์ค่า brand ambassador จะอยู่ที่ตัวละ 20 ล้านบาทหรือมากกว่านั้น โอ้โห บอกได้คำเดียวครับว่าลิซ่านั้นแพงมาก และทุกอย่างก็สามารถทำเงินได้หมด แค่เธอโพสต์โฆษณาสินค้าจากแบรนด์ลงโซเชียลก็สามารถเรียกเงินเข้ากระเป๋าได้แล้วแถมไม่ว่าจะขายอะไรหรือใส่อะไรก็สามารถหมดเกลี้ยงได้ภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมงอีกด้วย รายได้ปังแบบนี้เหล่าแฟนคลับหรือชาวบลิงก็ได้แต่หวังว่าน้องจะมีเวลาพักผ่อนและเติมความสุขให้กับตัวเองบ้าง เพราะเงินเยอะก็ไม่เท่าน้องมีความสุข และมีสุขภาพกายและจิตที่ดีนั่นเองล่ะครับ เอาเป็นว่าหาได้เยอะแล้วก็ต้องให้ความสุขกับตัวเองเยอะๆเลยนะครับลิซ่าท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ